มาชมกันต่อนะครับในคู่ที่ 6 นะครับ จบจากคู่นี้นะครับถึงจะค่อยเบรกกันนะครับ คู่ที่ 6 นะครับในทีวีคอร์ดหรือว่าคอร์ด1นี้นะครับจะเป็นประเภท มือ N นะครับในรอบแบ่งกลุ่มครับทีม N หย่อนนะครับชวินโรจน์หรือว่าแชมป์นะครับจับคู่กับณัฐพล หรือว่าต้นจะเจอกับทีมพาเพลินครับเจษฎากรนะครับอาร์ตวัชรสิทธิ์กอล์ฟนะครับ
เกมที่หนึ่ง 0 เท่า
ที่กำลังจะเสิร์ฟนี่คือทีมพาเพลินครับเกมเริ่มครับ โอ้ลูกนี้ตบสวนมาทะลุแร็กเก็ตเลยครับ
เปลี่ยนทรง 1-0 2-0
นำ2คะแนนนะครับ พยายามจะตัดเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับทีมพาเพลิน
3-0
ทีมพาเพลินนี่ก็คือที่สนามแบดมินตันพาเพลินเนี่ยครับที่ทำการแข่งขันกันอยู่ สถานที่นะครับ
4-0
โอ้เอ็นหย่อนนำยาวเลยครับ4-0คะแนนแรกยังไม่มาเลยครับสำหรับทีมพาเพลินครับ อ้าว
เปลี่ยนทรง
ทักปุ๊บทะลุเลยครับพาเพลินดีใจเลยคะแนนแรกมาแล้วครับ1-5ยังไงครับอ้าวชูมือว่าออกครับ นึกว่าจะไปลงท้ายคอร์ด โอ้วางได้ดีครับตรงนี้
เปลี่ยนทรง 6-2
ทันลูกนี้อ้าวแต่ว่าออกข้างครับ
เปลี่ยนทรง 3-6
ก็ในเสื้อสีชมพูเขียวนะครับจากทีมเจ้าบ้านพาเพลิน นะครับ
<laughs> ทีมเจ้าบ้าน
ส่วนชมพูดำเป็นอเวทีม
เอ็นหย่อน
นี่เอ็นยอนครับ
เอ็นหย่อนก็ส่งนักกีฬาเยอะมากนะเขา สนุกสนานกับการแข่งขันแบดมินตัน ไล่มา5-7โอ้โห ไม่ไหวครับไม่ไหว นี่ฮะ ตบแล้วมีขอโทษด้วยครับ8-5โอ้ย จะกระแทกกลับมาลูกนี้ติดเน็ตไปเอง เสิร์ฟสูงเป็นมิสครับโดนจิ้มลงมาง่ายๆเลย10-6 ครับ เอ็นหย่อนนำ
นี่ ทางเพจ Facebook นะครับก็มีคนเข้ามาดูแล้วก็เชียร์น้องมินอยู่นะ น้องมินน้องมอสนะเมื่อกี้ผมดูโปรไฟล์ไม่ทันต้องขออภัยจริงๆบอกผมหน่อยครับน้องมินคนไหนครับ น้องมินเสื้อสีดำหรือเสื้อสีชมพู
เดี๋ยวโค้ช ไม่มีเลย
อ๋อแสดงว่าคู่ก่อนหน้านี้แล้ว
คู่เมื่อกี้มินกับบอสนิวเวย์ที่ชนะไป
คู่ก่อนหน้านี้คู่ก่อนหน้านี้คู่ก่อนหน้านี้ ถ้าคู่นี้ก็ต้องมาดูนี่ครับว่าใคร แชมป์
แชมป์กับต้น
หรือว่าต้น เนี่ยครับที่ดื่มน้ำอยู่เนี่ย
ก็
ใครคือแชมป์ใครคือต้น
แต่ต้องบอกว่าแชมป์กับต้นนี่ก็เป็นขาประจำของแบดแบร์นะ
เราเห็นบ่อย
เห็นบ่อยเจอกันเป็นประจำ
แล้วลงรายการอื่นด้วยผมก็พอเห็นเหมือนกัน ชมกันต่อครับนำอยู่ครับ 11-7
อ๋อคืนลูกนี้แรงไปฮะ ให้น้ำหนักมือเยอะไปนิดนึง 12-7 ครับ โดนไม่ดีครับ 13-7
เสียง่ายไปนิดนึงครับสำหรับทีมพาเพลินนะ
เสียง่ายฝั่งนี้ เจ้าบ้านนะฮึดนะฮึดนะฮึด โอ้เสียง่ายอีกแล้ว 14-7
เกมเดินเร็วจริงๆครับ
3 แต้มหลังนี่ตีเสียเองหมดเลยนะครับเนี่ย
อุ้ยโดนครอสมาหลงเลย
15-7
ไปผิดซอยเลยครับลูกนี้ทีมพาเพลิน
ไปผิดซอย
เจอทีมเอ็นหย่อนแชร์ location ปลอมมาให้
<laughs> เอาเสิร์ฟดีอีกเปล่า 16-7 โค้ช
โอ้นี่ใครไปเร่งเขาหรือเปล่าเนี่ย เราสองคนก็ไม่ได้ไปเร่งเขานะ
อะไรนี่ เอานี่ไงฝั่งนู้นแล้วโหเดี๋ยวขาด ขึ้นลูกนี้ออกข้างไปเองเลย 86 ฮะ
ยังไงคนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วนะครับทางเพจ Facebook ของแบดแบร์แชร์ให้ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจบคู่นี้ก็น่าจะเบรก ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันครับ
ครับ
หรือก็คอมเมนต์มาเชียร์เพื่อนๆถ้าเกิดว่าพวกคุณไม่ได้มาแข่งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ได้มาที่สนามนะครับ
9-17ไหวไม่ไหว
ยังไหว ไม่ไหวบอกไหว
นั่นไง
ทะลุครับสวนไปดีครับ เอาแล้วขึ้นมาเลข2หลักแล้วครับ10-17
10-17 นะฮะพาเพลิน เอา โอ้โห ลูกนี้พลาดง่ายไปนิดครับเจตนาจะเลี้ยวหน้าเน็ตนะครับ18แล้วฮะ 18-10
ออกข้างเยอะเลย มันห่างไปนิดนึงครับเลยตามลำบากหน่อย ออกอีกแล้วที่เดิมด้วย
ที่เดิมที่เดิม
เป็น10 game point เลย
20-10ดีไหม
ไม่ดีไม่ดีตรงนี้ออกข้างอีก
ไม่ดี
ไปโดนขอบแร็กเก็ตเลยกดไม่ลงครับ เบรกไปได้หนึ่ง
เหลืออีกแค่9ฮะโค้ช
อีกแค่นะ
ไม่แค่นะ
อีกแค่นะ ต้องอีกตั้งว่าฮะแล้วทำไมเกมเลยอ่ะ
ก็ดีดิ
อ๋อแสดงว่าลูกเมื่อกี้ดี
ก็ใช่แปลว่าดีอะสิ
ผมนึกว่าออกไงเห็นจังหวะนี้จับลูกจะมาเสิร์ฟ
ผมก็นึกว่าออกถูกต้องผมก็คิดว่าออกเหมือนกัน
อ๋องั้นเกมแรกทางฝั่งของเอ็นยอนได้ไปก่อนนะครับ
ฮะ 21-10 นะครับ
ใช่ครับ
ประเภทมือ N รอบแบ่งกลุ่ม คุณสุวัฒน์ใกล้พุทธาและคุณชัยยาสิริฤทธิ์ภักดี จากทีม BBC แบดมินตันบาร์บี้ค่ะ พบกับมณิสลาชัยสินและ พลสรันทองคำจากแบดเทพ กรรมการผู้ตัดสินน้องภู สนามที่ 12 มือ N รอบแบ่งกลุ่ม สุวัฒน์ใกล้พุทธา กับชัยยาสิริฤทธิ์ภักดี จากทีม BBC แบดมินตันบาร์บี้ค่ะ พบกับมณิสลาชัยศิลป์และพลสรัน ทองค จากทีมแบดเทพกรรมการผู้ตัดสินน้องภูมิ คู่ต่อไปในสนามที่1ประเภทมือเอ็นรอบแบ่งกลุ่ม คุณอนุมาต อินธรรม และคุณนครินทร์จุลพงศ์จากทีมฉลามแบดมินตันลงสีพบกับวสันต์ปัดฉิมเพชรและจิรโชติโพธิยาจากนิวเวย์แบดมินตันกรรมการผู้ตัดสินคุณโอ สนามที่1มือเอ็นรอบแบ่งกลุ่มคุณอนุมาตอินธรรมและคุณนครินทร์จุลวงศ์จากสนามแบดลงสี พบกับคุณวสันต์ปัดฉิมเพชรและคุณจิรโชติโพธิยากรรมการผู้ตัดสินคุณโต
เกมสุดท้าย0 เท่า เล่นได้ 1-0 2-0
เกมเร็วอีกแล้วนะครับเกม2
เสีย
เอ็นหย่อนนี่เดินเครื่องไม่มีหยุดเลยอ่ะ
ไม่
โอ้โห
มีผ่อนฮะ3-0แล้วเผลอกระพริบตาครั้ง
3-0
เสิร์ฟไม่เมื่อยเลยอ่ะ
เดียว <laughs> เอา
ดูดิครับ
4อะไรเนี่ย
4-0
ฝั่งนู้น
ตีเหมือนมีธุระอ่ะเอาละหลุดเราทักหน่อยเขิน
เปลี่ยนทรง
ตีไม่โดนแล้วครับลูกนี้
1-4
ฮึดหน่อยฮะเจ้าบ้านพาเพลินฮึดหน่อยฮึด 1-4
เปลี่ยนทรง
โอ้ยเสิร์ฟยังติดเลยโค้ชนี่ผมอุตส่าห์เชียร์เนี่ย
คู่ต่อไปในสนามที่3ประเภทมือเอ็นรอบแบ่งกลุ่ม
5-1ครับผม
ณัฐวัฒน์ธนชัยยาและธนารัตน์
สู้เขา เอาวางลูกนี้ติดได้อีกฝั่งนู้นเหมือน
สุ
ทะเลาะกันมาเปล่าวะ
ผมว่าตื่นเต้นหรือเปล่าไม่แน่นะบางทีตื่นเต้นแล้วมือไม้แข็งอ่ะ
มือไม้แข็งจริงเนี่ย
แล้วมันตีไม่ได้อ่ะ
นี่ขึ้นออกวะเนี่ย
สนามที่ 3มือเอ็นรอบ
ใช่ โดนยิ่งโดนบี้บี้ใส่นะโดนเร่งเกมใส่แล้วนะมันแก้ไม่ออกอ่ะดีอีกด้วยเนี่ย
เอาดีกับบนเอาไม่ดี
2-7
แต่กรรมการมองบอกไม่ดีครับ
โอ้โห
และธีรพัฒน์ทีพารส
เหลื่อมนิดนึง
จากเอ็นหย่อนนัมเบอร์วัน
โอ้มาแล้วครับสวนมาครับลูกนี้
มีเถียงมีเถียง
ดูหน้าโมโหด้วยตอนนี้ แสดงอารมณ์โมโห นำเยอะไม่รอกันเลย แล้วมาชวนเล่นทีหลังไม่เล่นด้วยแล้ว
8-3
โอ้ย
ค่าลูกก็เสียเท่ากันตีสนุกอยู่ฝั่งเดียว เอ็นยอนบอกว่านี่มันเป็นการแข่งขัน
โอ้โหยังไม่อยู่เลยครับอุ้ย
โอ้โห
เอาจนได้ครับเอาจนได้ครับพาเพลิน ไล่มานะฮะ4-8อย่าบอกว่าเสิร์ฟออก
เปลี่ยนทรง
ออกหลังเสิร์ฟยาวอีก
ก็พยายามไงคือพอเสิร์ฟสั้นโดนจิ้มไง
อ๋อ
พอเสิร์ฟยาวออกอีก
แล้วลูกนี้
เล่นอะไรดีอย่างงี้
นั่นน่ะดิ10-4ฮะ เอา11-4เลย เอาพักแล้วครับพักแล้วครับ11-4โค้ชโอ้โหไหลฮะพาเพลินคุยกันหน่อย
มันเป็นรูปเกมจริงนะผมว่าป๋าอย่างทีมที่ดูเป็นรองแบบนี้อย่างในแบดมินตันน่ะ
ใช่
ถ้าเป็นรองคนเดียวคนนั้นก็จะโดนรุม
อืม
แต่นี่พอเป็นรองทั้งคู่เลยเกมมันก็เลยไหลไง
ฮะ อื
ฝั่งที่เป็นต่อก็เลยเล่นง่าย
ม แล้วเขาก็
เพราะว่ามีความแน่นอนมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ใช่ แล้วเขาก็เร่งด้วยนะ
ใช่ โอ้ยเพราะคนที่จะมาแข่งแบดมินตันเว็บเนี่ยถ้าคุณไม่แข็งแรงนี่พี่ตะคริวมาเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าวันหนึ่งคุณเตียแบ่งกลุ่ม3นัด 3แมตช์
ครับ 3ละ
รอบ16รอบ8รอบเซมิ
5ละ 6ละรอบชิง
รอบชิง 7นี่คือเฉพาะที่มี32คู่นะถ้าไปเป็นบางประเภทที่มี64คู่
7แล้วครับ อ๋อ เพิ่มอีกหนึ่ง
3เสร็จปุ๊บไม่ใช่1สิ เพิ่มอีก2เลยดิเพิ่มอีก1ใช่เพิ่มอีก1 8นะ
ใช่
และใน8นั้นน่ะพอเข้ารอบน็อกเอาท์เผื่อคุณตี3 เกมอีกอ่ะ
3 โอ้โห ฝั่งนู้นไม่ได้หือได้อือเลยฮะ
14-5
14แล้วครับ
พูดทำไมเกม2คะแนนยิ่งขาดหนักกว่าเดิมอีกครับเนี่ย
โอ้ยโดนย้ำหน้าเน็ตอีก
15-5
อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่
ทะลุเลย
ทะลุซอกแขน
นี่นึกว่าดูแข่งรถอยู่เนี่ย
<laughs> เร่งกันละเกินใช่ไหม เอาสิครับ
ไม่มีถอนคันเร่งเลยพาเพลินออกโมโหแล้ว
อ้าว รับดีครับฝั่งนี้รับดีครับรับไปถึงหลัง
อย่าให้เจ้าบ้านโมโหนะเดี๋ยวเจ้าบ้านโมโหเดินมาปิดแอร์ในห้องภาคอะยุ่งเลยนะ
<laughs> สวยเลยเราอะสวย
ยุ่งเลยนะ
18แล้วฝั่งนี้ก็โอ้โหไม่รู้เราจะรีบไปพักเที่ยงกินข้าว หิวแล้ว สวยมาก เอ้ยโอ้โหสวนลูกนี้ เกือบจะทะลุไปขอดนู้นนะครับ
18
โอ้แต่มันไกลมากโค้ช6-18
ตามยากครับมีทางเดียวคือต้องทำคะแนนให้แบบว่าส่วนตัวนะคะแนนของทีมของคู่ให้มันมากขึ้นเพื่อเป็นกำลังใจในแมตช์ต่อไปเพราะว่านี่มันอาจจะเป็นแมตช์แรกของเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริง จริง
เปลี่ยนทรง7-19
7-19โอ้โห เอากดไม่ลง
เปลี่ยนทรง
match point ครับ 20-7
20 แมตช์พอยต์ 7
13 match point ด้วยกัน คนเสิร์ฟผิดคนเสิร์ฟผิด เช็คบิลได้ไหม เช็คบิลได้ไหม
นี่จริงๆเอ็นหย่อนก็ผ่อนเกมนะโยนลูกให้เล่นนะครับเนี่ยอ้าวแต่ที่ออกหลังเองอีก
ผ่อนใช่ฮะ
ปิดบัญชีเลยครับ
ครับ
เอ็นหย่อนเอาชนะทีมพาเพลินนะครับไปได้
ผลการแข่งขัน
แบบเกมแบบว่าไม่ยากเย็นเลยครับ2-0 เกม
ครับ 21-10 แล้วก็ 21-7 ขาดครับ
ครับ
ก็เอ็นหย่อนเก็บไป3แต้มใช่ไหมครับ
ครับ ก็